สวัสดีครับ บั๊บอ่านมาเล่าในคลิปที่ ยี่สิบ นี้ เราจะมาดูกันเรื่องวงจรหรือวัฏจักรอารมณ์แปรปรวนของผู้หญิงนะครับ เรายังคงอยู่กับหนังสือผู้ชายมาจากดาวอังคารและผู้หญิงมาจากดาวศุกร์ ในคลิปก่อนหน้านี้คลิปที่ สิบเก้า เรา พูดถึงความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของผู้ชายที่เดี๋ยวอยากชิดใกล้ เดี๋ยวอยากถอยห่าง มีลักษณะเหมือนหนังยางสติ๊กที่อยากจะห่างออกไป แล้วก็จะ เมื่อมีเวลาส่วนตัวปลีกวิเวกแล้วก็จะกลับมาร่าเริงแจ่มใสเหมือนเดิม ในครั้งนี้เรามาดูกันฝั่งอารมณ์แปรปรวนของฝั่งผู้หญิงบ้าง ซึ่งทางผู้เขียนเนี่ยเปรียบเปรยความแปรปรวนของอารมณ์เนี่ยเหมือนลักษณะของคลื่นทางทะเล คลื่นในทะเลมีขึ้นมีลง เวลาที่ผู้หญิงอยู่ในช่วงขาขึ้นอารมณ์ดี เธอก็จะเป็นคนน่ารักดูแลเอาใจใส่ ให้ความรักให้ความเอาใจใส่กับคนรอบข้างของเธอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอถึงขาลงเนี่ย เธอก็จะรู้สึกท้อแท้ห่อเหี่ยว ไม่รู้สึกชอบตัวเองหรือไม่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่เธอต้องการกำลังใจ การให้กำลังใจเพศหญิงที่ดีที่สุดเนี่ยคือการทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเป็นที่รัก ซึ่งอาจจะแตกต่างจากเพศชาย การให้กำลังใจเพศชายที่ดีที่สุดคือทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นที่ต้องการนะครับ การที่ให้กำลังใจเพศหญิง เพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเอ่อเธอเป็นที่รัก ก็คือ การให้ความเข้าใจรับฟังเธอ เพศหญิงเป็นเพศที่ชอบในการสื่อสารพูดจาในคลิปที่ สิบหก เราพูดถึงลักษณะความแตกต่างของมนุษย์ถ้ำกับสาวช่างเจรจา ผู้ชายเวลามีความกังวลใจหรือบางครั้งต้องการปลีกวิเวกเนี่ยเปรียบเปรยได้กับมนุษย์ถ้ำที่อยากจะเข้าถ้ำ เงียบๆคนเดียว แต่ผู้หญิงเนี่ย มีความรู้สึกอยากจะพูดคุยอยากจะแชร์อยากจะแบ่งปัน การทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่รักเนี่ยก็คือการรับฟังเธอฟังเพื่อฟังฟังเพื่อเข้าใจฟังไม่ใช่เพื่อโต้แย้งและฟังไม่ใช่เพื่อหาทางออกของปัญหาให้ แต่ฟังเพื่อให้เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกร่วมแบ่งปันอารมณ์ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโลกของเธอว่าเธอผ่านอะไรมานะครับ เมื่อไรก็ตามที่วัฏจักรของขาลงทางอารมณ์ของผู้หญิงเนี่ยด้วยความที่มันเป็นวัฏจักรมีขึ้นมีลง มีพระอาทิตย์ก็เหมือนกับมีพระจันทร์มีกลางคืนก็เหมือนกับมีกลางวันสลับกันไปอย่างนี้ มันจึงเป็นเรื่องที่เขาเองผู้ชายเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปงงอะไรเขาไม่ได้ทำผิดอะไร ใน ต่อให้เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเธอเองก็จะต้องมีช่วงเวลาขาขึ้นขาลงอยู่แล้วซึ่งความงุนงงนี้เอาจริงๆแล้วก็ใกล้เคียงกับบทก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงในเวลาที่เธองุนงงว่าทำไมผู้ชายจะต้องมีช่วงเวลาที่อยากปลีกวิเวกอยู่คนคนเดียวลำพังเดี๋ยวก็อยากใกล้ชิดเดี๋ยวก็อยากถอยห่างทั้งที่ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเธอก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่มันเป็นลักษณะความต้องการอย่างนั้น ผู้เขียนไม่ได้เปรียบเปรยไว้แต่ผมอ่านแล้วพยายามสรุปให้เข้าใจง่ายๆในความแปรปรวนทางอารมณ์ของผู้ชายเองเนี่ยอยากถอยห่างอยากชิดใกล้เนี่ย มันก็คล้ายๆกับ ประจำเดือนทางอารมณ์ของผู้ชายเหมือนกัน สิ่งที่น่าสนใจก็คือมีงานวิจัยออกมาว่าช่วงเวลาที่อยากชิดใกล้อยากถอยห่างของผู้ชายเนี่ย ซึ่งเช่นเดียวกันกับช่วงเวลาของผู้หญิงที่มีอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันไม่ได้ผูกติดกับรอบเดือนนะครับ แต่มันมีช่วงเวลาใกล้เคียงกันคือช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบแปด วันจะสลับกันเดี๋ยวขึ้นอารมณ์ขึ้นเดี๋ยวอารมณ์ลง จิตใจเบิกบานเดี๋ยวห่อเหี่ยวหดหู่ส่วนผู้ชายเองก็อยากจะชิดใกล้เดี๋ยวก็อยากจะถอยห่าง สลับกันไปแบบนี้เป็นช่วง ยี่สิบแปด วัน สิ่งที่เราควรจะต้องเรียนรู้กับอารมณ์ความรู้สึกของผู้หญิงที่มีขาขึ้นขาลงก็คือเมื่อเมื่อไรก็ตามที่ถึงช่วงขาลงทางอารมณ์ของผู้หญิงเนี่ย เธออาจจะหงุดหงิดใส่เขาเธออาจจะไม่มีเหตุมีผล ทำตัวไม่น่ารักเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ชายที่จะเข้าใจแล้วก็จะรับมือกับเรื่องนี้แต่ ในช่วงเวลาแบบนั้นคือบททดสอบที่ดีครับ สิ่งที่เราเคยบอกว่าเราให้ความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข รัก และพร้อมที่จะดูแลทั้งในยามสุขสุขและในยามทุกข์พร้อมที่จะดูแลทั้งในยามป่วยและเวลาสบายนี่คือช่วงเวลาที่เราจะสามารถทดสอบได้นะครับ วัฏจักรของอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงของผู้หญิงที่เหมือนคลื่นในทะเลเนี่ย เราต้องปล่อยให้เธอลงไปให้สุด และแล้วเมื่อเธอลงไปให้สุดแล้วเนี่ย เราไปรอรับเธออยู่ที่ก้นหลุมนั้น ถามว่าเรารอรับเธอยังไงเราพร้อมที่จะให้เธอรู้สึกว่าเธอ เป็นที่รักของเรา พร้อมที่จะรับฟังปัญหาบางครั้ง มันอาจจะทำให้เราสับสนได้เมื่อเธอเล่าให้เราฟังถึงปัญหาและเรารับฟังเธอด้วยความตั้งใจไม่โต้แย้งไม่ตัดสิน ให้เธอเล่าแบ่งปันอารมณ์ความรู้สึกแต่เธอกลับ รู้สึกแย่ลงไปเรื่อยๆ อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติเป็นวัฏจักรที่ทางผู้เขียนเนี่ยพูดถึงว่า มันไม่มีใครฉุดรั้งเธอขึ้นมาจากหลุมหลุมดำแห่งอารมณ์ได้เธอต้องเป็นคน ลุกขึ้นมาเองแล้วการที่เธอจะลุกขึ้นมาเองได้นั้นเธอต้องลงไปถึงก้นหลุมก่อนนะครับบางครั้งด้วยเจตนาดีของเราพยายามยับยั้งไม่ให้เธอต่ำลงไปอีกในทางอารมณ์เนี่ยโอ้ยอย่าไปคิดมากเลยมองในแง่ดียังมีตรงนู้นตรงนี้ให้อีกไม่เห็นจำเป็นต้องเศร้าไม่มีเหตุผลใดๆที่จะต้องรู้สึกไม่ดี มันเท่ากับเป็นการยับยั้งไม่ให้เธอครบรอบอารมณ์วัฏจักรของเธอเธอก็ไม่สามารถลงไปจนถึงก้นหลุมดำได้เธอก็จึงไม่สามารถขึ้นกลับขึ้นจากหลุมออกมาเป็นร่าเริงแจ่มใสได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือปล่อยให้เธอลงไปให้สุดเราเพียงแต่ต้องไปอยู่ตรงนั้นกับเธอเพื่อเธอรับฟังเธอเวลาเธอมีเรื่องไม่สบายใจ อย่าลืมว่าเวลาที่เธอรู้สึกหงุดหงิดท้อแท้หรือสิ้นหวังหรือไม่ชอบตัวเองเนี่ย เธอกำลังดิ่งลงไปในทาง อารมณ์ความรู้สึกของเธอเนี่ยบางครั้งที่ก้นหลุมดำนั้นอาจจะเป็นความรู้สึกลบที่ฝังใจมาในอดีต ความรู้สึกตอนเด็กๆ เรื่องที่เคยผ่านมา ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยก็ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับทางผู้ชายเลยก็ได้นะครับ ความรู้สึกตรงนี้เนี่ย มันอยู่ตรงนั้น เมื่อเธอลงไปถึงตรงนั้นแล้ว เธอได้มีการระบาย แล้วเดี๋ยวเธอก็จะกลับขึ้นมาเป็นวัฏจักร เมื่อเราเข้าใจแล้ว ช่วงไหนที่เธออารมณ์ดี อารมณ์ผ่านขึ้นมาจากหลุมดำแห่งความรู้สึกตรงนั้นได้เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าเธอผ่านมาแล้วเธอจะผ่านเลยนะครับ วัฏจักรเธออาจจะย้อนกลับลงไปอีกได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรู้สึกไม่ดี ช่วงระยะเวลาที่น่าสนใจที่มีการวิจัยไว้ก็คือว่า ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยมีช่วงเวลาของอารมณ์ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวอยากใกล้ชิด เดี๋ยวอยากถอยห่าง ในขณะเดียวกันผู้หญิงมีช่วงของการอารมณ์ขึ้นอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสแล้วก็ห่อเหี่ยวหดหู่เนี่ยจะอยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันคือช่วงเวลา ยี่สิบแปด วัน และไม่ได้เกี่ยวกับรอบเดือนนะครับ ไม่ใช่เรื่องทางกายภาพ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆทางผมเองผมก็คิดว่าเออเราจะคิดว่าผู้หญิงมีอารมณ์แปรปรวนเนี่ยลักษณะคล้ายๆรอบเดือนก็ได้ ในขณะเดียวกันผู้ชายเองก็มีความต้องการใกล้ชิดและถอยห่างเนี่ยเป็น ประจำเดือนทางอารมณ์ของผู้ชายได้เหมือนกัน เมื่อเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็จะเข้าใจว่าเราทั้งสองฝ่ายเนี่ย มีช่วงเวลาที่เป็นแบบนี้ และมันจะวนเวียนเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก กลางวันกลางคืนอยู่เสมอ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะเข้าใจว่าผู้หญิงอาจจะขึ้นจากหลุมดำมาได้ แต่เธอก็อาจจะย้อนกลับลงไปได้อีก เป็นช่วงเวลาวนไปแบบนี้ เราจึงต้องระวังที่จะไม่พูดว่าเฮ้ยผมว่าเราเคยคุยเรื่องนี้กันแล้วนะ ผมนึกว่าเราสรุปเรื่องนี้ได้แล้วซะอีก เราต้องไม่ลืมว่าความรู้สึกไม่ดีบางครั้งเนี่ยที่อยู่ที่ก้นหลุมทางอารมณ์ของเธอเนี่ยมันอาจจะเป็นความรู้สึกตอนเด็กๆก็ได้ มันมีเหตุการณ์ใดในปัจจุบันที่ทำให้เธอย้อนระลึกถึงเรื่องนั้นนะครับ อย่าลืมว่ามันเหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์กลางวันกลางคืนสลับกันไปแบบนี้ สิ่งที่เราจะสังเกตได้ก็คือสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่มีสัญญาณที่บ่งบอกว่าเธออาจจะกำลังดิ่งลงสู่ห้วงอารมณ์ที่ลงไปในหลุมดำ สัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกเราได้ก็คืออาจจะเป็นลักษณะของการใช้ภาษา ที่อ้อมไปอ้อมมาอยู่แล้วนะครับ ในคลิปที่สิบแปดเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องพูดจาภาษาอะไรทำไมไม่เข้าใจกันสักที บางครั้งเนี่ยเธอไม่เคยพูดอะไรตรงๆ แต่สิ่งที่สื่อสารออกมาเนี่ยมันบ่งบอกอารมณ์ของเธอได้ เช่นว่าเราไม่เคยออกไปเที่ยวไหนกันเลย เธออาจจะกำลังอยู่ในช่วงดิ่งลงของทางอารมณ์ ต้องการความรักความเอาใจใส่ ซึ่งจริงๆแล้วเธอไม่ได้หมายความว่าเราไม่เคยออกไปไหนกันเลย คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปโต้แย้งเธอว่าไม่จริงหรอกอาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งออกไปกัน คำว่าเราไม่เคยออกไปไหนกันเลย อาจจะหมายความว่า ฉันชอบเวลาที่ออกไปกับคุณ ฉันอยากให้คุณพาฉันออกไปเที่ยวอีก อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ บ้านรกตลอดเวลาเลยก็แบบเดียวกัน ในคลิปที่ สิบแปด เรื่องพูดจาภาษาอะไรไม่เข้าใจกันสักทีเนี่ยเราพูดกันในรายละเอียดแล้วว่า ลักษณะการใช้คำเหมารวมเนี่ยไม่ได้หมายถึงการสื่อสารที่เป็นความหมายของถ้อยคำแต่เป็นการแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่เธอรู้สึกนะครับสิ่งที่ผู้ชายเองต้องระวังก็คือเมื่อเรารู้ว่าเราเองก็มีรอบเดินทางอารมณ์บางช่วงอยากถอยห่างบางช่วงอยากใกล้ชิดถ้าบังเอิญจังหวะที่เราอยากถอยห่างทางอารมณ์ของเราเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เธอกำลังดิ่งลงไปในหลุมดำแห่งอารมณ์ความรู้สึกของเธอเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจกันเนี่ยจะยิ่งแตกห่างออกไปอีกต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าเออคุณไม่เอาใจใส่ฉันไม่ได้สนใจฉันหรือแม้กระทั่งไม่รักฉัน ทางฝั่งผู้ชายเองในคลิปที่สิบเก้าเนี่ยเราพูดถึงว่าอารมณ์ของความรู้สึกของผู้ชายที่อยากจะเดี๋ยวก็ถอยห่างเดี๋ยวอยากจะใกล้ชิด วิธีปฏิบัติเมื่อเรารู้ตัวว่าเรามีความรู้สึกว่าเราต้องการปลีกวิเวกแล้วในจังหวะเดียวกันเราก็รู้สึกได้ว่าเธอกำลังจะดิ่งลงทางอารมณ์เนี่ย เราต้องรู้ตัวก่อนว่าเราอาจจะไม่พร้อมที่จะเป็นผู้ฟังในจังหวะนั้น ฝืนฟังไปก็อาจจะไม่ดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามครับบอกให้เธอรู้ว่าเออผมอยากจะขอเวลาเงียบๆสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะกลับมาให้เธอรู้ล่วงหน้าเธอก็จะไม่เข้าใจผิดว่าเราไม่เอาใจใส่และก็ไม่สนใจเธอไม่รักเธอนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายและนี่คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มีขึ้นมีลงอยู่เสมอ เมื่อเราเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้หญิงแล้วเราก็จะพร้อมที่จะ ให้ความรักเธอ ไปอยู่ตรงนั้นกับเธอ ให้เธอไปถึง ก้นหลุมของอารมณ์ความรู้สึกเร็วขึ้นและเธอก็จะกลับเข้ามาเป็นคนที่น่ารักสดใสเหมือนเดิมนะครับ ความตั้งใจดีเพียงอย่างเดียวจึงไม่พอความรักดีๆมีได้ต้องมีความเข้าใจด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กด subscribe ในตอนต่อไปแล้วเราจะมาดูกัน ในการรับมือความแตกต่างในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้บั๊บอ่านมาเล่าสวัสดีครับ